ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้านะครับ ก็ได้อยู่วัดปู่578นะครับ มาตามแนวทางนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ ของปู่กับเขานะครับ ทั้ง94ทั้ง14นะครับ แต่ว่าบนเป็นล่าง ล่างเป็นบนนะครับ งวดนี้ก็มาตามแนวทางเนาะครับ ว่าปู่สิเพิ่มเติมตัวใดเนาะครับ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันเนาะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคนี่เด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับเนาะ กราบนมัสการครับ
ได้นำหมู่บ่
ครับปู่
มันก็มาเสี่ยงเบิ่งที่แรกนั่น
ครับ
ที่แรกนั่นบ่ทันได้สรุปให้
ครับปู่
เพราะว่าเลขมันบ่ทันลงตัว
ครับ
บาดนี้มาเสี่ยงเบิ่งอะ มาแต่เมืองจีน คนใหญ่สูงดำ
โอ้
มาแล้วว่า
ในนิมิตบ่ปู่
เออ งวดนี้ล่ะมันฝัน
ครับ
ฝันว่ามันเอาไข่มาให้สามหน่วย ใส่มือ เอามือรับเอา
ครับ
ในความฝัน
ค่ะ
ก็เลยรับเอาไข่นำมัน ไข่มันบ่ได้หน่วยน้อยเด้ มันบ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่ มันไข่อีหยังล่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งส่ำหมากส้มโอนี่
โอ้
ไข่
หมากส้มโอรุ่นกลางๆ อะล่ะ บ่แม่นรุ่นใหญ่ มันก็สิใหญ่กว่ากำปั้นเฮาอยู่ดอก
มันไข่นกกระเทศ
พวกเรื่องก็คือใหญ่กว่าหมากตุงกา
ครับ
นั่นล่ะ ซ้ำน่ะ เอามาให้สามหน่วย ในความฝันน่ะ
หน่วยบักใหญ่เนาะปู่
มันบ่แม่นไข่เป็ด มันบ่แม่นไข่ไก่ มันเป็นไข่อีหยังล่ะ มันไข่หน่วยใหญ่
ครับ
แต่ว่ามันส่ำหมากตุงกาโลดนะ ไว้หมากตุงกาสุกเฮานี่
ครับ
นั่นล่ะ มันเอามาให้สามหน่วยไข่นั่น
ครับ
เอาไว้ให้ปู่ต้ม มันซั่นว่าปู่ว่า <laughs> ปู่ก็มีอยู่ไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่ไก่ ในตู้เย็นปู่ก็มีอยู่ ซั่นว่าเอาไว้อีก มันว่า
ครับ
ครับ
เออ สามหน่วยเท่านี้ล่ะเด้อ ซั่น ว่างั้นกัน เว้าอยู่แม่นบ่ว่าล้อเก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ทางเทิงเป็นว่า
ครับปู่
ค่ะปู่
เนินสูงเป็นโรงเรียนอยู่ทางเทิงเพิ่นนี่ท้วงว่าสิบ่ไปวนบ่
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
มาวนอีหลี
ครับปู่
เออ ความฝันก็ฝันแม่นอยู่ สองคืน สองคืนซ้อนฝันเห็นล้อแต่ล้อเก่า
ครับผม
วันนี้ก็คิดว่าเลขนั่น
ครับ
มานำกันอีกแล้วล่ะ มาครบร่าง
มาครบร่าง
จังใดจะว่ายืนเก้าไปอยู่เก้าหลักสิบบนเนาะเนี่ย ยืนแล้วเก้าหลักสิบ มันไปวนซะ แต่ว่ามันก็มาคบกันอยู่ 1469 เนาะ
แม่น
มาล่างน่ะ
แม่น
คันเอฟซีประกบกันอยู่ในหั้น มันจะมี 91 94 96 14 16 แล้วก็ 46 ซื้ออยู่ในหั้นล่างมันก็ถืกแล้ว มันบ่ล่ะ
แม่น มาครบล่าง
วันนี้ก็มาครบล่าง มันก็โต มันมาสี่โต มันมาครบล่าง
ครับปู่
ครับ
เลขดับก็อยู่ หลายงวดแล้ว
ครับผม ครับ
เออ บัดนี้ก็เอฟซีก็ทักมาก็ว่า อัน เลขดับปูแน่นอนว่าจังว่า FC วะ
ครับผม ครับ
ดับอยู่จริง
เอาปูบัดนี้ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่ปูแยกบ่ปู
ๆบนคือแบบนี้บัดนี้เฮ็ดเปลี่ยนแผนได้บัดนี้
ครับ ครับปู
เอาบนล่างรถเอาไว้
เป็นบนล่างบ่
มันบ่หลายหาง
ครับปูเอาบ่ได้แยกบ่บ่แยกมันบ่
เลขก็บ่ได้กลับพร้อม บ่ต้องแยกแล้ว <laughs> มันจะเป็นคือเก่า
ครับปูบ่แยก ครับผม
งวดนั้นปูก็แยกให้บนให้ล่างแต่ว่า50ผัดอยู่ล่าง 53 58อยู่ล่างแต่ว่ามันขึ้นบนตัวนึงมันว่า
ล่าง ครับปู
ครับ
มาได้ให้94ตาราง14บนใส่ได้นี่ไปกลับตลปัดกันนู่นนี่ละบัดนี้เปลี่ยนแผนไปบัดนี้
ครับกันเนาะปู ครับปู
เลขบ่ได้กลับ
ครับ
เอาบนล่างไปเลย
เป็นบนล่างไปเลยเนาะปู
อืม
บ่หลายหางต่ำ
เนาะ
แต่
ครับ
แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้พร้อมว่าตัวใดเด่นตัวใดร่อง
โอ้ ครับปู
ครับ
เสียงให้เน้นยังเน้นยังไงคือขีดเส้นไว้ให้แล้ว
ครับโอ้
อืม
งวดนี้เรามันเด็ดเอาทั้งบนทั้งล่างอยู่คือเก่า <laughs> คักมันแบบว่ามันก็ฝันเอาความฝัน
เนาะปูเนาะ
พอหัดมากก็ยังบอกเนาะ
ครับผม
เลขที่ออก 94กับ96อยู่รถพอหัดบอกจังซี่แล้วล่ะ
อืม ครับปู
ค่ะปู่
รถทะเบียนของ
ครับครับ
ครับ
เห็นบ่นี่มาเลขโทรศัพท์เห็นบ่
ครับ
ออกอยู่นี่สองงวดเบิดทั้งสามตัว
ครับปู
อืม
3เอียงก็405บ่งวดก่อนเนาะ405ล่างออก
ครับ
53มานี่ก็594 ล่างยังบ่ออก 14
ครับ อืม ครับปู เอาปูคัดให้แล้วบ่ชุดบนบ่ปู
ก็ มันคาดออกมาแล้ว
คัดมาแล้วบ่ปู
ก็คาดมาแล้วนี่
ครับ ชุดสามตัว
สามตัวบนชุดเดียว
ครับ สามตัวบน โอ้
เลขชุดเดียวแต่ว่าเลขหลักร้อยเป็นเท่านี้
ครับ
อืม ครับ
เน้น73เน้นมาปู โอ้ ชุดสามตัวบน573 473 173 973 373 773วิ่งเจ็ดบน
มันก็มา
ครับ
ก็เฮ็ดง่ายๆเข้าไป
ครับปู ครับนี่สูตรนะปูเนาะ
บ้านนี่มันก็มาออกตัวนี้แล้วก็มาออก5บ่
ครับ
94บ่
แมนปู
ปั๊บ
ครับ
ง่ายๆเด้
ครับปู
ปั๊บ <laughs> บ่ได้เอาหลายเด้อ
ครับ ครับปู
ค่ะปู่
แต่ว่างวดนี้กับปูก็ว่าหาหลักสิบเป็นบ่มันมาหาสามไปตารางเนาะ
ครับ
ว่าหันปูว่า9หลักสิบได้
ครับ
94มันไปบน
ครับปู
ค่ะปู่
มานี่
ครับ
73บ่ปู่
73ตัวเดียวโอ้
ตัวเดียว
ครับปู่ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม
คันไปตามสูตรเด้นี่
ครับปู่ ถามมาตามสูตรบ่ปู่
มาตามสูตรบ่เหลือ
โอ้ ครับผม ชุดบนล่างนี่บ่ปู่ ครับท่านผู้ชม
03 นี่เข้าความฝันนะปู่เนาะ แม่นบ่ปู่
มานี่
ได้ยินบ่นะ
ปู่ ชุดบนล่าง สุปู 03 นี่ตรงกับที่ว่านิมิตเลยนะปู่เนาะ
คือ
ที่ว่าเอาไข่มาให้นะแม่ปู่
คือแบบนี้นะ
ครับ มาครบล่างบ่ปู่ โอ้ ครับผม
มาครบล่าง
มาครบล่างนะครับ
3058 มาครบล่าง
ครับ ครับ ชุดมาครบล่างเนาะปู่ ปู่เขียนใส่กระดาษแผ่นใหญ่หน่อยนะครับ มาครบล่าง
อะไรก็
มา เขียนใส่ชุด
นี่บ่ เขียนตัวใหญ่ๆ บ่
เขียนตอนใส่หนังแผ่นใหญ่เลยปู่ ครับ ชุดมาครบล่างเนาะปู่เนาะ
มาครบล่าง
ครับ
0358
โอ้
0 10 ล่าง
ครับ
ครับ
ครับ อ๋อ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชุดมาครบล่างเนาะปู่เนาะ 0358 ปู่เน้น 0 10 ล่าง ครับ โอ้
ว่าหัน 9 หลัก 10 ล่าง จังได๋ว่าขึ้นบนเนาะ
ปู่ก็จะตรงกับที่ปู่จับให้เนาะครับเนาะ 03 เนาะปู่ 05 08 ครับ
3058 มาครบล่าง สิไปซื้อ 73 ล่างก็บ่ได้เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มันบ่ได้มี 7 อยู่นี่
ครับปู่
บาดนี้ 73 นี่ให้เล่นบนเน้นๆ ไปเลยแหละ แต่ว่าเลขอยู่นี่
ครับ
นี่ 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 บนบวกล่าง
ครับปู่
วิ่งล่าง 3 วิ่งบน 7
ครับ วิ่งบน
นี่ 7 นี่ วิ่งบน 7
ครับปู่
อาจจะมา 3 บน 3 ล่างนะ
ครับ
ว่าหันก็ 5 บน 5 ล่างแม่นบ่ คือแม่นก็ 4 บน 4 ล่างเนาะ
4 บน 4 ล่างครับ
งวดก่อนก็ 5 บน 5 ล่าง
ครับปู่
มาว่างนี่ 3 บาดนี้
ครับ
อาจจะ 3 บน 3 ล่าง
โอ้
หลักร้อยมันมีเท่านี้
ในนิมิตนี่ผู้ชายผู้ใหญ่มาจากผุนบ่ปู่เอาไข่มาให้บ่
เอาไข่มาให้ ไข่จะไข่หยัง
สามหน่วย
สามหน่วย
โอ้
จักมันเป็นไข่ไก่หือไข่หยังละมันหน่วยใหญ่เนาะ
ครับ
สิบ่ตีเป็นตัวนี้บ่ปู่
03
03 บ่ปู่
คือเลข 03 นี่อยู่นี่เห็นไหม
ครับ
มันเด่นล่าง เผลอๆ อาจจะออกบนก็ได้ แต่ว่าเลขอยู่นี่ปู่ให้เน้นตัวนี้ล่าง
ครับ
เน้นตัวนี้บน
ครับ
เด่น เด่น รอง
ครับปู่
รอง รอง
เป็นชุดบนล่างเนาะปู่เนาะ 03
บนล่างไปเลย แต่ว่า
เน้นล่างคือ 03
เน้นล่าง 03 บนกันทุน
ครับ
มาในบน 73 เนี่ย เน้นบนล่างกันทุน
ครับปู่ 04 05 08 เป็นตัวรอง
ช่วงนี้ก็เล่นรองไว้ซะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ชุด
มันเลขบ่หลายหาง เลขมันบ่ได้กลับ
ครับ ไอ้ตัวนี้
เลขดับก็อยู่
นี่ครับ ดับนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ดับบนดับล่าง
ชุด นี่ครับ ดับบน ดับล่างนะครับผม
ปู่ครับ ปู่ ไอ้สูตรไอ้มาครบล่างนี่ บอกได้บ่ครับ มีเอฟซีเพิ่นถาม
หลักของมันนี่ นี่เด้
โอ้ หลักของมันก็มีอยู่
ก็คือ
ปู่เพิ่น
จังซี่ นี่จังซี่
เออ เฮ็ดหลักเพิ่นเนาะครับ
งวดก่อนออก 05 แม่นบ่
ครับ เป็นเคล็ดลับเพิ่นเนาะครับ
มันไปหนึ่งเห็นบ่นี่มันมาตัวหนึ่ง
ครับ
มันมา มันไปตารางซะ งวดนี้ว่าหันไปตาราง บาดนี้ 94 นั่น เห็นบ่ 0 กับ 7 จะต้องติด บ่ติดบนก็ติดล่างเด้อ
ครับปู่ โอ้ ครับ
1 กับ 8 บ่ติดบนก็ติดล่าง ไปตารางทำตามว่าหัน ครับ 1 4 ตะนะ
โอ้
บาดนี้ 0 กับ 7
0 กับ 7
มันต้องไป
ครับ
มันก็ไปติดตัว มันมีตัวติดอยู่ 0 กับ 7 น่ะนะ
ครับ
ว่าหันนั่น 1 กับ 8 ไปติด 4 กับ 5 แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
มานี่ตัวนี่มันมีตัวติดคือ 4 กับ 3 0 กับ 7 น่ะนะ ไปติด 4 กับ 3
ครับ ตามสูตรที่ปู่เฮ็ดให้เนาะปู่เนาะ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สูตรวันนี้จะ 4 กับ 3
เออ
ตัวติดคือ
ว่าหันนี่ ว่าหันได้ 4 กับ 5 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็ตัวนี้มัน 1 กับ 8
ครับ
มันออก 14 ล่าง ถ้าตัวนี้เป็น 94 บน ตัวนี้บัด 53 ล่าง มีเท่าไหร่ฟันไปโลดนี่
73 เนาะปู่เนาะ
73 ตัวเดียวเลย ฟันไปเลย
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
มั่นใจว่านั่นล่ะ คัน 74 มันผมไปแล้ว เห็นบ่
โอ้ 74 บ่ได้เห็นบ่ปู่
ไปแล้ว
74 ตรงดับบนล่างปู่
เออ
ครับ
งวดก่อนกับ 15 ปู่ก็มา มันมี 15 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไปแล้ว บ่มี 15 ออก 14
ครับผม เอา
มันนี่74บ่ได้นั่นได้ล่ะ
ครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชุดสามตัว
แต่ว่าอย่ากัน อย่ามากันเถอะ
ครับ ชุดสามตัวบนนะครับ แล้วก็ชุดนี้ปู่เน้นเป็นบนล่างเด้อครับ
เลขกัน
พี่น้อง งวดนี้ครับผม เด่น 03 ปู่ว่าเด่นล่าง 03 เป็นเด่นล่าง แต่ว่าเป็นชุดบนล่างครับผม เน้นบนคือ 73 ครับ คู่เดียวเท่านั้นครับ กับกันล่างไว้นำปู่ว่าครับ เพราะว่างวดนี้ปู่ว่าให้เป็นบนล่างครับ 04 05 08 ตัวกันตัวรอง ตรงๆ นะครับปู่ งวดนี้ปู่
ฮะ
ตรงๆ นะครับ ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
บ่ให้กลับปานนั้นน่ะ
ท่านผู้ชมครับ
มาหันกับบ่ให้กลับแม่นบ่ล่ะ
ครับ ชุดมาครบล่างนะครับ ปู่เน้น 0358 พี่น้อง 03 05 08 อยู่ในชุดนี้แหละครับผม นี่ครับ
นั่นเนาะครับ แนวทางของปู่ 578 เน้นย้ำให้แล้วครับ แต่ว่าสูตรมาครบล่าง ปู่เพิ่นบ่ให้นะครับ เป็นเคล็ดลับของปู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ขวัญฟ้าพาโชคกะสวัสดีครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญฟ้าพาโชคแหน่เด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมครับ เพื่อเสนอแนวทางดีๆ ให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับ